สวัสดีค่ะ อีสานอินอเมริกาค่ะพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันกับนี่อีกแล้วค่ะสาวเมืองเกียนคอในนครLA วันนี้ได้ตำซั่วแล้วก็ผักงูเขียวนะคะตำใส่หมูยอนะ มากินข้าวนำกันค่ะ สบายดีไหมคะทุกคนนะคะพี่น้องเนาะมาลงไม้ลงมือกินกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนลงไม้ลงมือกินขออนุญาตนะคะ พี่น้องที่อยู่ในอเมริกาเด้อสนใจที่สั่งนะคะ มีเส้นขนมจีน มีหมูยอ แล้วก็มีผักงูเขียวนะจ๊ะสามอย่างนี้เซตสามเกลอ30 บาทนะจ๊ะ30 ดอลลาร์นะ ทักมาได้นะคะ หมูยอนี้หนักครึ่งกิโลนะคะ ไม่ใช่แท่งเล็กนะ เอ้า นี่ล่ะ พี่น้องในอเมริกากะ สนใจกะทักมานะคะ ส่งจากรัฐแคลิฟอร์เนียเด้อเนี่ยเอาเซตสามเกลอนะจ๊ะนี่เอ้าสำหรับพี่น้องที่อยู่ในอเมริกาสันดอกว่ามากินค่ะ
It's my birthday. It's a
น้ำลายแตก งูเขียวค่อนก่อน เดี๋ยวงูเขียวมันจะคาคอแซ่บใส่ประกอบไหมนะพี่อ้วนกินไม่ได้ลูกมันเผ็ดอันเนี้ยหมูยอกินแล้วพาเด็กน้อยไปข้างนอกคือก็เราทำเลยพรุ่งนี้วันขอบคุณพระเจ้า มีปาร์ตี้วัน Thanksgiving นะเดี๋ยวสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเด้อพบปะสังสรรค์กับญาติพี่น้องเหรอวะเสียงดังเลยเด้อ Everyone, can you quiet please? บอก เล็กน้อยมันเล่นกันบอกไปเข้าเดี๋ยวมันก็ลืมมันก็เสียงดังคือก็ <laughs> ขออภัยล่วงหน้าด้วยคลิปเนี่ยแซ่บเดี๋ยวส่งหน้าไปจัดการจังหน่อยก่อน แซ่บเวอร์วังอลังการปลาร้านัวมาก
Okay. Put it in the jar.
เรื่องหน่อยเนาะเรื่องหน่อยเล่นกัน
We put everything in the jar. Put
โอจิน โอจิน
We put it in the jar.
โอจิน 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 Go play in the living room ไปลูกไป It's too loud. Mommy eating อยู่เร็วๆลูก แซ่บเกินเบอร์ โอจิน โอจินลูก too loud ค่อยๆเตือน
We have to put it in the jar. You have to put it in the jar.
เมื่อเช้าตื่นมา4:30
Oh no. I forgot to put it in the jar.
อ๋อเสียงดังเลยเด้อคลิปนี้ก็ได้ขออภัยหลายๆโอจิน Stop playing with that. It's too loud. Mommy eating.
อืมแบบว่า น้ำปลาร้านัวมากเลยอ่ะ ทำไมทำเอง ใส่บักนัดก็เหมือนนะ บักนัดสุกอะนะ มันหอมอะ หอมบักนัด
Mommy,
Mommy eating ก่อนลูก Give mommy 5 more minutes, okay?
I put it in the jar.
Okay, I'll play with you, okay? แซ่บ
You don't
ผักก็บ่มีหรอกมันนี่คือจะกินซ้ำเนี่ย เอาเนี่ยผักแล้วผักงูเขียว ตำนี่ใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะ พริกแห้งที่คั่วแล้วนะเพราะว่ามันจะมีความหอม ข้าวที่หอมพอตำเสร็จแล้วมันจะอร่อยมันจะมีกลิ่น ผักงูเขียวนี่ถุงหนึ่งนี่ตำได้ประมาณ หาเที่ยงอะ แช่น้ำแล้ว บานปานว่ากระด้งแล้วรส บักกอก
No.
โอ้สม ป้าสมมันตาสิบอด สมมันตาสิบอด
I got the Come boy, let's go.
ขอบคุณสำหรับการติดตาม อยู่ดีแม่ทุกคนแล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ